สวัสดีค่ะหวยรัฐบาลนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะผลออกที่ผ่านมา เก้าสามหนึ่ง สี่สี่หก สี่สี่ล่างนะจ๊ะ เอามาดูกันงวดนี้ตัวไหนมาบ้างนะ มีแปดมีสองมีเจ็ดมีห้ามีศูนย์นะคะ แต่แอดชอบตัวนี้นะ ชุดเดียวเลย นะ อ่ะ นะคะก็ลองจับดูนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้คือตามความชอบของแอดเองนะคะศูนย์แปดสองแปดสองนะคะ แต่นี่คือตัวเลขที่มานะคะมีแปดมีสองมีเจ็ดมีห้ามีศูนย์นะคะท่านผู้ชมอ่ะ เอาไปเป็นแนวทางนะคะเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ อ่ะ สูตรหวยสูตรเด็ดสามยอดของแอดนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะก็มาหกเนาะ อ่ะน่าเสียดายมากนะคะ แอดให้อะไรบ้างมีหกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ ใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ก็อ่ะ ตามความชอบของตัวเองนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเราเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะกดไลค์ให้นิดนึงเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ สูตรหวยนะคะ หวยลาวนะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะก็จะมีสูตรของคุณยายด้วยนะคะ บางครั้งก็ไปจุดเลขธูปนะคะเนาะ แนวทางนะคะ